เอามือเข้าขา เนี่ยรู้สึกถึงความ
สุดยอดจริงๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือคนแห่มาเที่ยวห้างเปิดใหม่นะครับนี่ครับ ด้านล่างคนก็หลายครับหลั่งไหลกันเข้ามาครับโอ้โห นี่ครับ ด้านล่างคนก็เยอะ ด้านเทิงคนก็หลายครับแห่มาเช็คอินแห่มาถ่ายรูป กับบันไดเลื่อนสุดหรูหราครับนี่เริ่มมามากครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ทุกคนมาปุ๊บก็ต้องนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปปั๊บนะครับ นี่พี่น้อง งามเด้นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ด้านล่างก็เยอะอยู่ที่ชั้น G นะครับ ตอนนี้กา นักท่องเที่ยวก็แห่ลงไปที่ชั้น G เนาะ บางคนก็จะมาถ่ายรูปอยู่ที่ชั้นหนึ่งครับ นี่ครับ ถ้าใครมาห้างนี้ถ้าไม่มาถ่ายรูปตรงนี้ถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับถือว่าพลาดอย่างแรงครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหงามเด้ครับ ขายตัว X เนาะขายตัว X ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆเดี๋ยวคลิปนี้บอนัสจะขอพาทุกคนมาเที่ยวอัปเดตเด้อมาชมภาพบรรยากาศ ของห้าง Central Park นะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี สุบอนเด้อ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ ลงไปที่ชั้น G บางคนก็จะขึ้นมาที่ชั้นหนึ่งนะครับ โอ้โห ห้างนี้ร้อนแรงสุดๆเปิดถูกที่ถูกเวลานะครับปะวันนี้เข้า ลงไป ย่างชมแถวชั้น G เนาะ ถ่ายคลิปก็ยากคนหลายครับคนหลาย โอ้โห เหลือเชื่อครับทุกคนครับ ตรงหน้าของทุกคนนี้คือคนมาเที่ยวห้าง Central Park นะครับทั้งบ่าวฝรั่งทั้งสาวฝรั่งครับโอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนครับ เริ่มมามาบครับ อือหือนี่ครับ มาเช็คอินนะครับ อยู่ที่ชั้นหนึ่งครับอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ถ่ายรูปกับบันไดเลื่อนสุดหรูหราครับปะวันนี้เฮาลงไปที่ ชั้น G เนาะ ลงไปชมภาพบรรยากาศครับ ชั้น G กับชั้น แอล จี ก็จะเป็นร้านอาหารครับ ร้านอาหารก็จะมีอยู่สามชั้นนะครับทุกคนมีชั้น แอล จี ชั้น G แล้วก็ชั้นห้าครับ เป็นร้านอาหารมีสามชั้นนะครับ นี่ครับต่อแถว ลงไปด้านเตอร์ครับ นี่ครับมายืนถ่ายรูปกันครับโอ้โหวันนี้ห้างแตกเรียบร้อยครับ สุดยอดจริงๆ ด้านพูนก็เป็นท็อปครับ ตรงหน้าก็เป็นทางเข้ามานะครับ มาจากทางพระรามสี่นะครับ นี่ครับเพิ่นกาจะขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปด้านหน้าก่อนเนาะ ไปด้านหน้าก่อน โอ้โห วันนี้ คนเยอะจริงๆนี่ทุกคนครับ โอ้โห วันนี้เต็มเต็มเลยครับ ป๊าด เปิดถูกที่จริงๆ อันนี้ก็เป็นทางเข้าทางด้านหน้ามาจากถนนพระรามสี่นะครับด้านนี้ เอ้วันนี้ท้องฟ้าหม่นๆวันนี้ท้องฟ้าหม่นๆฝนจะตกเนาะ นี่ครับ ด้านพ้นก็จะเป็นวันแบงคอกครับตรงหน้าเป็นวันแบงคอกครับตอนนี้ ตรงหน้าเป็นวันแบงคอกนะครับ วันนี้ท้องฟ้าหม่นหม่นคล้ายฝนจะตกก็ไม่คล้ายเนาะก่อนถ่ายทำคลิปนี้ฝนตกครับ นี่พี่น้องโอ้โหนี่ครับ Central Park ครับ นี่ ด้านเทิงก็จะเป็นสวนลอยฟ้าครับด้านพูดครับเป็นสวนลอยฟ้า อยู่ที่ชั้นห้ากับชั้นหกนะครับ โอ้โหสวยจริงๆมุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนครับ มุมนี้ก็สวยงามนะครับ นี่มุมนี้ก็สวยงามด้านพูดก็จะเป็นตึกกบขครับเป็นตึกกบขนะครับ นี่งามเนาะ โอ้ยหน่อย <laughs> ตอนถ่ายคลิปนี้ฝนก็ไปปรอยอีกแล้ว ปะเราเข้าไปด้านในกัน รถ ambulance <laughs> นี่ครับ ตรงนี้ก็มาถ่ายรูปได้นะครับทุกคนนะครับตรงนี้ก็มาถ่ายรูปได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร <laughs> นี่ครับ ไม่มีป้ายบอกว่าคืออะไรเนาะ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับ Central Park นะครับ มาจากทางพระรามสี่นะครับ นี่ครับเพิ่นกา เปิดโตอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สี่ครับเมื่อวันที่สี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ รวยรวยแสนล้านนี่ครับ มาเจิมห้างเนาะมาเจิมห้างเมื่อวันที่สี่กันยายนนะครับ ขอให้รวยแสนล้านนะครับเป็นดอกไม้ดอกกล้วยไม้ครับ ป่ะวันนี้เราเข้าไปด้านในกัน เดี๋ยวจะพาเดินชั้น G กับ แอล จี เนาะ เรามาด้านนี้ก่อน ด้านนี้ก็จะเป็นครัวเชียงงอนี่ครับด้านนี้เป็นครัวเชียงงอ คอฟฟู้ดฮอครับ อันนี้ร้านถึง ถึงเชียงใหม่ครับ ร้านถึงเชียงใหม่นี่ครับด้านนี้เป็นครัวเชียงงอนี่ครับ โอ้โหเดินกันเต็มนะครับมากินข้าว ตอนถ่ายทำคลิปนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งครับ ตอนบ่ายสองโมงครึ่งนี่ครับพี่น้อง ลินทัลโลตอนนี้ร้านลินทัลโล โอ้โห เต็มทุกร้านวันนี้ นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติมาเต็มทุกร้านพายเบอร์เกอร์ก็เต็มพายเบอร์เกอร์ ร้าน ซันมูลันก็เต็มนะครับซันมูลัน ด้านนี้ก็หลายนี่ครับ ร้านซันมูลันอยู่ซ้ายมือนะครับซันมูลัน ซันมูลันนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆไปเดินต่อเดินต่อ ร้านขายน้ำครับนี่ด้านนี้ก็เต็มคาราเบล โอ้โห บาชิก้าครับ ฟ้าประธานณเวลานี้เนาะในส่วนตัวของบอนัสคิดว่า คนมาเที่ยวห้างนี้หลายที่สุดเยอะกว่าห้างอื่นนะครับ เยอะกว่าห้างอื่นอย่างแน่นอนเพราะว่าการไปกันมาง่ายครับอยู่เคอหรือว่าอยู่ใกล้ บี ที เอส นะครับ ทั้ง เอ็ม อาร์ ที พร้อมครับ การไปกันมาง่ายก็เลยทำให้ คนก็ชอบมาเที่ยวครับ ตรงนี้ก็มีหลายห้างเนาะมีทั้งห้าง เซ็นทรัลพาร์คแล้วก็สีลมเอทแล้วก็สีลมคอมเพล็กซ์นะครับ มีสามห้าง มาย่านเดียว เราก็สามารถเที่ยวได้สามห้างครับ อันนี้โซลอตเนาะร้านโซลอต ร้านโซครับร้านโซ นี่ครับ โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆครับ โอ้โห คนเยอะสุดๆวันนี้ ไปเรามาด้านนี้ก่อน เรามาซอยนี้เนาะมาซอยนี้ ตรงหน้าก็จะเป็นทองสมิธ นะครับทองสมิธนะครับ ร้านแฮชนี่ครับร้านนี้เป็นแฮช ทองสมิธคนก็เต็มนะครับทองสมิธ โอ้โห ร้านสมานฉันก็ขายดีสมานฉัน ด้านนี้เป็นโยเล่ครับโยเล่ก็ขายดีโยเล่ โยเล่นะครับ
นี้นะ
ถ่ายทำคลิปยากมากนะครับทุกคน <laughs> ถ่ายทำคลิปยากมากครับ ต้องเดินเบียดเสียดกันไปนะครับ ร้านบูธร้านนี้ร้านบูธคนก็เยอะครับนี่ครับต้องมาต่อแถวครับ ร้านบูธ ขายพวกน้ำเนาะพวกน้ำนะครับ นี่ อันนี้ร้าน อะไรเอ่ย ชงดีครับชงดีร้านชงดีนะครับนี่ครับ ก็มีแต่ตัวภาษาอังกฤษเนาะร้านพายเบอร์เกอร์ด้านนี้ พายเบอร์เกอร์ปะแบบนี้เรา มาโซนนี้เนาะมาโซนนี้ บ่าวฝรั่งผมมาครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นแล้วก็ ดีเจอแท่น คนขายของเนาะร้านค้าแถวนี้เขาก็จะได้ขายของได้นะครับ ดีเจอดีใจครับ เจ้าของร้านนะครับ นี่ครับ เต็มทุกร้านวันนี้เต็มทุกร้าน อันนี้ร้านแคมสโลดก็เต็มนี่ครับร้านแคมสโลดก็เก๋ไก๋สวยงามนะครับทุกคน อันนี้แมชชาแมชชานะครับ แมชชาก็ เต็มวันนี้ โอ้โห ขายดีสุดๆขายดีสุดๆนี่ครับต้องมานั่งทาครับต้องมานั่งรอคิวนะครับต้องมานั่งรอคิวด้านนี้เป็นมอสซ่าครับมอสซ่าด้านนี้ มอสซ่าก็เต็มส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับมอสซ่าครับ นี่ ร้านนี้ก็เก๋ไก๋นี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ เปิดตัวอย่างฮ้อนแห้งนะพี่น้องนี่ครับป๊าดนี่ครับ ด้านทางเข้านี่ครับโอ้โห เปิดตัวอย่างฮ้อนแห้งครับ นี่ครับ เป็นบ่าวตีครับบ่าวตี บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับไป เรามาด้านนี้เนาะ ด้านนี้แล้วค่อยลงไปที่ชั้น แอล จี บอกนัดมาถ่ายคลิปก่อนก็ได้ไปกินหมูทอดอยู่ชั้น แอล จี ครับ เสียเงินไปร้อยบาทเนาะก็อิ่มแป้อิ่มแป้ครับ ชั้น แอล จี ก็มีหลายเมนูครับหลายเมนูราคาก็ไม่แพงครับอยู่ชั้น แอล จี ครับ ทั้งอาหารอีสานอาหารเหนือก็มีครับพวกขนมครับ ราคาก็ย่อมเยาอยู่ชั้น แอล จี นะครับ แต่ชั้น G ก็จะเป็นพวก ร้าน ที่มีชื่อนะครับนี่ครับ ร้านวัน ร้านแคมสโลดวันมิชลินนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นร้านดังครับ ร้านดังนะครับ มาชั้นนี้ก็ต้องทำใจเด้อ <laughs> เพราะว่าต้องมาหนังทา หนังรอคิวครับเพราะว่าคนหลาย นี่ครับ ตอนนี้เริ่มหลงทาง <laughs> เริ่มหลงทาง <laughs> อันนี้อ่านว่าอะไรเนาะ นี่ครับ ไปเรามาด้านนี้ครับเรามาด้านนี้ ร้านดาวทาวนะครับดาวทาว แซนด์วิชนี่ครับแซนด์วิช โอ้โห อันนี้ข้าวมันไก่นี่ครับข้าวมันไก่ โต๊ะเต็มนะครับ บุรามาลีก็ต้องมานั่งรอต้องมานั่งรอ บุรามาลี ไปวันนี้เราลงไปที่ชั้น แอล จี เนาะ ตอนนี้ร้องเพลงแล้วครับเรารีบลงไปที่ชั้น แอล จี ตอนนี้เสียงเพลงมาแล้ว <laughs> ไปไปที่ชั้น แอล จี กัน นี่อันนี้เป็นชั้น แอล จี นะครับ ลงมาแล้วก็จะเป็นอย่างไรเอ่ย นี่ครับ ตรงหน้าก็จะเป็นร้านพวกขนมครับ นี่ครับ ร้าน ขนมไทยเช่าว่างครับคุณยายผ่องศรีครับด้านนี้คุณยายผ่องศรีนี่ครับเป็นพวกขนมครับ ก็มาซื้อหาได้นะครับมาซื้อไปกินครับ ด้านพื้นก็จะเป็นบาร์บีคิวครับ บาร์บีคิวพาซา บี เอช ซี Chicken นะครับ บี เอช ซี ด้านนี้นะครับ ด้านพื้นก็เป็นเอ่อ ชากีชากีนี่ครับ บี เอช ซี Chicken บาร์บีคิวพลาซ่านะครับ ข้าวหลามจิ๋วด้านนี้สูตรบางคนทีครับด้านนี้ ข้าวหลามจิ๋วนี่ครับทุกคน ปาติโทลงมาแล้ว ชั้น แอล จี คนกันหลายครับ โอ้โห ชั้น แอล จี คนก็เยอะนะครับ มหาชัยไอศครีมครับนี่ครับ ก็ มีไก่ทอดกุ๊กขี้เมานะครับ ชั้นนี้ก็สวยงามนะครับสวยงามตกแต่งอย่างสวยงามเช่นกัน สากลนครส้มตำนะครับ ส้มตำยำย่างครับมีพวกส้มตำนะครับ เป็นพวกอาหารอีสาน อันนี้ก็ขาหมูนะครับขาหมูเส้นหลุย ร้าน เทียมทานครับร้านเทียมทานนี่ครับ เทียมทานก็พวก ข้าวหมูคั่วนะครับ โอ้โห เห็นบอเห็นบอ สันจีคนกระไหลครับอ๋อชั้น แอล จี อันนี้เป็นชั้น แอล จี คนกระไหลครับมองซื้อโตมองซื้อ ticket ครับ food ticket machine ตรงหน้านะครับ ขายน้ำมะพร้าวด้านนี้น้ำ ขายน้ำมะพร้าวครับ นามาหยางเนาะนามาหยางนามาเที่ยวครับ นี่ครับร้านอินเตอร์ หนังไก่โคตรลีนนะครับ โอ้โห น่ามาเดินสุดๆนะครับทุกคน ร้านซอยคอฟฟี่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟนี้ก็จะมีอยู่ทุกชั้นนะครับร้านกาแฟ เยอะมากครับห้างนี้เต็มไปด้วยร้านกาแฟครับห้างนี้ นี่ครับ ต้องมาต่อแถวนะครับต้องมาต่อแถวมาซื้อกาแฟซอยคอฟฟี่ครับนี่ครับ ขายดีจริงๆครับขายดีทุกร้านนะครับอองตองข้าวซอย แอนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ร้านเปลวนะครับร้านเปลว ไป เดินต่อ ไม่อยากแพนกล้องเข้าไป ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังกินข้าวนะครับ สยามอัมพวานี่ครับ บ้านเบญจรงค์ปาย ร้านก๋วยเตี๋ยวอันชันนี่ครับก๋วยเตี๋ยวอันชันนี่ครับขาหมูกระทู้นะครับขาหมู ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาก็ แปดสิบเก้าสิบร้อยก็แล้วแต่เราจะสั่งเนาะแล้วแต่เมนูนะครับผัดซีอิ๊วราดหน้ายอดผักนี่ครับข้าวมันไก่โก ยี นี่ครับ คึกคักชั้นนี้ ไปเรามาซอยนี้ครับมาซอยนี้ คลิปนี้ก็อาจจะไม่เดินทุกซอยอีกแล้วเด้อ <laughs> นี่ ร้านนี้ก็น่านั่งครับทุกคนครับโอ้โหนี่ครับมุมนี้ก็น่านั่งครับว้านี่ครับเก๋ไก๋เก๋ไก๋นี่ครับ โอ้โห เกตโอชาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนี่ครับ แล้วก็สว่างบะหมี่ก้ามปู แชงกาลิล่าเชียงเนาะเชียงเชียงกาลิล่าด้านนี้นี่ครับเชียงกาลิล่า โอ้เป็นยางครับ นี่มุมนี้ก็สวยงามครับมุมนี้ก็เริ่มมากๆครับ โอ้โหสวยไปทุกมุม ปะวันนี้เราขึ้นไป ชั้น G เนาะชั้น G แล้วค่อยกล่าวลา เอฟ ซี ชั้นนี้กะเพิ่นกะ ตั้งซื้อสารไว้ว่า Parkside Market นะครับนี่ครับ Parkside Market นะครับทุกคน นี่ Parkside Market หรือว่าชั้น แอล จี นะครับ โอ้โห น่ามาเที่ยวเนาะน่ามาเที่ยว ดันเตอร์ก็จะเป็นลานจอดรถยนต์ครับดันเตอร์ครับ Parkside Market เปิดถูกที่จริงๆ เปิดถูกที่ถูกเวลา ปะเราขึ้นไปกล่าวลาไปปิดคลิปอยู่ที่ชั้นหนึ่งเนาะ มองที่นักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายรูปนะครับก็คือ ถ่ายรูปกับบันไดเลื่อนนะครับ ด้านนอกก็เป็นที่สูบบุหรี่ เริ่มมาบครับพี่น้อง ปะเราขึ้นไปชั้นหนึ่งกัน โอ้โห เยอะจริงๆ คึกคักมากครับพี่น้องนี่ครับ มาแล้วเพิ่นก็มายืนถ่ายรูป กับบันไดเลื่อนที่ไฮโซหรูหราครับนี่ครับ มุมนี้ห้ามพล นะครับทุกคนมุมนี้ ถ้าใครมาห้างนี้มุมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับนี่โอ้โห นี่ครับพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลมาถ่ายรูปนะครับป๊าดนี่ครับ สุดยอดจริงๆวันนี้ห้างแตกเรียบร้อยดีครับห้างแตกเรียบร้อย Central Park นี่ครับโอ้โห ทุกคนครับ นี่ สุดยอดจริงๆนี่ครับ ป๊าดเลอเซอร์เลอเซอร์ครับ ห้างแตกเรียบร้อย โอเคนะครับทุกคนต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับถ้าใครชอบอกชอบใจก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บอด้าด้วยนะครับ เจอกันที่หน้าเนาะสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย